สะพัดสสก้าวไกลโดดพบบิ๊กป้อมที่บ้าน โรมลั่นไม่ใช่ผม สับเละ พวกริจะเป็นงูเห่า 14 มีนาคม มีข่าวสะพัดสสก้าวไกลประมาณ 10 คน เข้าพบพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่บ้านมินบุรี รังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอเอาเรื่องนี้ไปตรวจสอบก่อน แต่เบื้องต้นยืนยันไม่มีทางเป็นผมแน่นอน อย่างไรก็ตามหากเรื่องนี้จริง ก็คงต้องคุยกัน เพราะพลเอกประวิตรก็ไม่ใช่รัฐมนตรี อยู่ๆจะไปหาก็ต้องชี้แจงว่าไปด้วยสาเหตุอะไร ยกบทเรียนพวกเป็นงูเห่า สับเละคนทรยศต่อประชาชน เลือกตั้งครั้งล่าสุดเป็นบทเรียนแล้วว่างูเห่าจะไม่มีทางมีพื้นที่ในสังคมไทย การเป็นงูเห่าเท่ากับว่าคุณได้ตัดอนาคตของตัวเอง และทำให้ไม่สามารถเจริญเติบโตทางการเมืองได้อีกแล้ว ประชาชนจะไม่มีทางไว้ใจคุณอย่างเด็ดขาด นี่ก็คือราคาที่คนที่เป็นงูเห่าต้องจ่าย ทุกครั้งที่มีเรื่องการยุบพรรคก็มีข่าวเรื่องการซื้อตัวเข้ามาอยู่แล้วก็เป็นธรรมชาติของข่าว ผมจึงฟังหูไว้หูมองบนพื้นฐานข้อเท็จจริง นายรังสิมันต์โรมกล่าว